สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand วันนี้พี่ต้อยพามาเก็บผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งแดงค่ะ ขึ้นเยอะเลยนี่ค่ะ ดงผักบุ้งเลยค่ะนี่ค่ะ ผักบุ้งมีประโยชน์นะคะ กินบำรุงสายตาด้วย แล้วก็ช่วยความจำด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยให้นอนหลับดีด้วยนะคะ ผักบุ้งเนี่ยสรรพคุณเขาเยอะนะคะ อันนี้เป็นผักบุ้งปลอดสารนะคะ ขึ้นตามธรรมชาติค่ะ ดูยอดเลย ผักบุ้งเนี่ย พวกนี้ยอดเขาจะตั้งๆอย่างเงี้ย เนี่ย เราก็เก็บยอดที่ตั้งๆ แต่ถ้ายอดยาวๆอย่างเงี้ยกินกับส้มตำดีนะคะ แต่นี่เป็นยอดตั้งๆ นี่ค่ะ ขึ้นเป็นดงเลย เยอะเลยค่ะนี่ค่ะโอ้เยอะมากเลยค่ะ ดอกสวยอะ ผักบุ้ง ผักบุ้งเป็นพืชที่ขึ้นง่ายนะคะ นี่ค่ะ ติดแล้ว ปักดินหน่อยเขาก็ติดแล้วค่ะ เก็บในยอดตั้งๆสวยๆ ยอดแดงๆเลย กินมีประโยชน์ค่ะ ดอกสวยด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ต้อยพาเก็บ นี่ค่ะ เวลาเราเก็บเราก็จะเด็ดยอดอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย พอผัดเลยค่ะเนี่ยค่ะ เก็บพอผัดกินเลย เตรียมออกดอกเต็มเลยนะ เขาแก่แล้วเนี่ย นี่ค่ะ เก็บผักบุ้งตอนเที่ยงวันนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ยอดอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย ผัดแช่ไม่ต้องอะไรมากนะคะ ทุบกระเทียม เต้าเจี้ยว แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ บุบๆนะคะ ตัดหวานหน่อย อร่อยเลยค่ะ นี่ค่ะ กินข้าวร้อนๆอร่อยเลยนะคะ เนี่ยยอดอ่อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ผักบุ้งปลอดสารนะคะ นี่ค่ะ ดอกสวยมากเลยค่ะ เยอะเลยค่ะ ขึ้นเยอะเลยค่ะ ดูงามมากเลยค่ะค่ะ กินผักบุ้งบำรุงสายตากันนะคะ ประโยชน์เยอะ ช่วยให้หลับดีด้วยนะคะ ใครที่นอนไม่หลับกินผักบุ้งดีนะ นี่ค่ะ ผัดพอจานก็พอเยอะมาก เก็บแค่พอกิน ผัดจานเดียว อร่อย <laughs> ค่ะ อย่าลืมกินผักบุ้งกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ โควิดนะคะ มาได้ตลอดเวลาเราต้องป้องกัน โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชม Thank you for watching bye จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ บาย ได้ นี่ค่ะ บายค่ะ